เพื่อนๆ present คนนี้มากเลย ประสบการณ์รักครั้งแรกมันจำเป็นไหมครับ
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นด้วยเหรอครับ
ชีวิตก็ต้องมีคนหลาย ๆ คนผ่านเข้ามาอยู่ดีอะครับ
ครับผม
ก็ไม่จำเป็นต้องจดจำเรื่องเก่าๆจดจำแต่สิ่งใหม่
ไม่จำเป็นต้องจด
ๆ ดีๆอะ
จำเป็นค่ะ มีอะไรที่ครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นกินอาหารกับคนรักครั้งแรก ได้พบเพื่อนครั้งแรก อะไรแรก ๆ เราก็ต้องจำเป็นแล้วก็ต้องจำเอาไว้ค่ะ
ประสบการณ์ความรักครั้งแรกมันสำคัญหรือไม่สำคัญ
เฉย
หมายความอะไรหมายความอะไร
ไม่จำเป็น
ทีนี้อยากได้เสียงภาพรวมจังเลยค่ะ
ครับ
อยากได้เสียงโหวตของน้องๆทั้งห้องเลยนะคะ
ครับใครที่คิดว่าประสบการณ์ครั้งแรก จำเป็น ยกมือขึ้นครับ
มีไหมคะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกครับใครที่คิดว่าไม่จำเป็นยกครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นยกมือขึ้นค่ะ
น่าจะอยู่ประมาณสัก70 30อะไรเงี้ยนะ
เรื่องราวของความรักครั้งแรกจะจำเป็นหรือไม่นะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ จากกูรูรักคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ผมว่าจำเป็นแต่ไม่จำเป็น คือจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์คนอื่น แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปมีประสบการณ์เองครับ ถูกต้องไหมครับเพราะบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองนั้นเนี่ย ไม่ได้แล้ว แต่ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดคนอื่นทั้งที่ผมบอกจำเป็นก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าประสบการณ์ความรักนั้นมีอะไรบ้าง เช่นหนึ่งรักแล้วจะได้คู่ครองกันไหม คำตอบก็คือว่าความรักในวัยเรียนนั้นโอกาสที่จะได้แต่งงานกันเขาทำงานวิจัยแล้ว 1% ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ต่อว่าถ้าความรักในวัยเรียนเราเกินเลยไปกว่าความรักเราไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกันผู้ชายก็ได้ฟรีๆจริงไหมครับส่วนผู้หญิงก็เสียฟรีๆใช่ไหมครับแต่ได้ประสบการณ์ ใช่ไหมครับถูกต้องหรือไม่ถูกต้องผมไม่รู้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเราเสียเปรียบหรือได้เปรียบ เราจะได้เปรียบกันเลยนะได้ผู้ชายมาหลายคน นะแต่ผู้ชายก็ไปหมดถูกไหมครับนี่ก็คือประสบการณ์ที่เขาเรียนรู้มา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งเรียนรู้ว่าถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์กันนั้นเนี่ย แล้วเราไม่มีการป้องกันตัวผู้หญิงมีโอกาสจะตั้งครรภ์ไหมครับ และถ้าเกิดคุณไปทำแท้งคุณก็ดังใช่ไหมครับหรือคุณไปทำแท้งสำเร็จมันติดอยู่ในใจคุณไหมครับ เพราะประสบการณ์แบบนั้นควรจะมีไหมครับ ก็ไม่ควรจะมีถูกไหมครับงั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้ตอนนี้เราก็รู้ว่าถ้าเรารักกันในวัยเรียนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้แต่งงานกันนี่น้อย งั้นถ้าเกิดเราจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั้นเราไม่ควรจะมีถูกต้องไหมครับผมจึงสรุปว่ามันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์ของคนอื่นแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องหาประสบการณ์ด้วยตนเอง ขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ว่าประสบการณ์นั้นบอกว่าเราต้องจำเรื่องดีๆกันและกันไว้ในรักครั้งแรกเพราะถ้ารักครั้งแรกเราไม่ได้เกินเลยไปแล้วเราอาจจะต้องจากกันไปด้วยเหตุใดอันควรวาสนามันมาเจอกันใหม่ทีหลังเราจำเรื่องเก่าได้เราต่อติดตุ๊บเลยไหม เห็นไหมครับนั้นจำเป็นครับแต่ไม่จำเป็นต้องทดลองด้วยตนเอง